ว้าวสวยเว้ยเฮ้ยว้าวเฮ้ยมีหมาด้วยเว้ยโอ้โหนี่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 
ยูจะเป็น YouTube อ่ะ
ว้าว โอ้ย นี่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 ดูไอ้เทาโอ้ยมันดูวัวเอาเข้ามาหาวัวหน่อยสิไอ้เทาเฮ้ย อือหือ โอ้ยงามเว้ยงามงามงาม
งามสีแดงงาม้
โอ เอา อ๋อเอามาปล่อยเข้าคอกเลยนะ
อ๋อนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยจูงมันเข้าหาวัวหน่อยสิไอ้นี่ เฮ้ยปล่อยมันเข้าหาวัวว้าว โอ้ยเฮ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 ้ย <laughs> กัดเปล่าวะนี่ ไอ้เทา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สถานการณ์
เฮ้ย เฮ้ยอะไรใครขัดรอดสักขาเดี้ยงไปล่ะ
ไม่ชนดิ
นั่นสิล่ะบอกแล้ว ดื้อหลายดิเฮ้ย โอ้ย งามเว้ยวัวงามเว้ย งามงามงาม
ไอชอบของเขา
งามหลายแท้งัวนี่ โอ้อยากได้เด้ อยากได้เด้น้องงัว
ตัวน้อยเขามาให้100,000แล้วนี่
ตัวน้อยเนี่ย
เลยต้องเอาหนีแล้วเขาเวียนกันเยอะเหลือเกิน
ทำไมอ่ะ
เขามาให้เลยดิ บอกเดี๋ยวหย่านมก่อนค่อยว่ากัน
โอ้ลูกมันสวยสิ แม่ หูเหอมัน ได้เว้ยตัวนี้
มันใหญ่
เออมันใหญ่มันต้องใหญ่กันนี่ลูกมันตัวผู้ตัวเมียวะ
ตัวเมีย
โอ้ยตัวเมียตัวผู้
ตัวเมีย
ลูกกับตัวเมีย โอ้งามขนาด อันนั้นแน่ไอ้เท้าเข้าไปหน่อยสิวะ ให้วัวเล็กกระทืบมันนี่นี่ <laughs> เออให้วัวกระทืบมัน โอ้ย แน่ มันบอกว่าจะมาแย่งกูเลยอยู่เท้าไอ้นี่ แหม
นะ
เฮ้ย
ไหนเอาไม่ได้หรอก
ขาไม่ดีเลยแถมยังเพิ่งเวิบอีกด้วยนะไอ้นี่ว้าว โอ้ไอ้เท้า แมงวัวกระทืบมันเด้แม่บักเท้าเอ้ย นี่นี่นี่ แน่ ดุด้วยนะดูสิแน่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 
ตัวใหญ่ นะ
โอ้โห
มันตัวใหญ่จังวะ อยู่ในฝูงมันตัวนิดเดียว
โอ้งาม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  แต่ตัวแม่ซะด้วยลูกมันก็ได้
ท้องอีกแล้วแม่มันท้องอีกแล้ว
งามจริงๆฮะ
แม่มันท้องอีกแล้ว
แม่น่ะเหรอ
ท้องอีกแล้วเนี่ย
สมเทียมหรือว่าอะไร
ผมเตรียมไว้หมดอันนี้ก็ผสมเองตัวเล็กนี่ ไปผสมไว้บ่อวินเนี่ย
อ๋อเจ้าของเขาผสมเองกับตัวเล็ก
ก็ผสมเอง
อ๋อก็ผสมเอง
ก็มันเขาเลี้ยงตัวเดียวตัวใหญ่อะแห้งอะเลี้ยงอยู่บ่อวินอะแล้วเขาก็โทรให้ก็ไปผสมให้
แล้วเอานี่ไปผสม
เอาก็ไปผสมเทียมไปให้ แล้วพอมันท้องได้ประมาณ4 เดือน5 เดือนกว่าเขาบอกขายก็เลยซื้อมา
เออ
เลี้ยงก็มาเลี้ยงไว้ที่มอแหละ แล้วมันก็มาออกลูกอยู่นี่
สวยนะเว้ยเนาะ ตัวใหญ่นะเนี่ย ดีอย่าจูงไปหาเตะลมตามแถวท้องนา เฮ้ยท้องนายังไม่ได้นั่นจูงไปหาเตะลมปล่อยย่ำข้าวไอ้เก๋อยู่นู่นแหละ โอ้ย ไอ้นี่ก็น่าดู ขาก็ลากเว้ย แถมยังจะล่องัวงัวนาบเนี่ยแม่
โอ้โดนเตะสักทีมึง มาเนี่ย
สวยเว้ยวัวตัวนี้ เอาได้เลย แหมแล้วเรากินฟางด้วย เอาคูโคตมาลดหรือเปล่าอ่ะ ฮะ ให้กินคูโคตด้วยไหมอ่ะ
ฮะ ไม่ได้ลาด
นึกว่าราดคูโคตด้วย ซื้อคูโคตมาราด
วันเต็บเลยนะงั้น
โย ใช่เลยเว้ย เอาลองมาราดดูไหมกินดีไหมอ่ะ
กินดีอยู่นู่นก็ให้กิน
คูโคตนะ
ใส่น้ำตาลราดแล้วก็เลี่ยมเทปเลย
ฮะ
เลียรางเลยแหละ
เอากากหรือเอาคูโคต
กากน้ำตาล
กากน้ำตาลที่ นั่นนะไม่ใช่คูโคตนะ
ดำๆอ่ะ
อ๋อกากน้ำตาลดำๆนึกว่าเอาคูโคตไอ้ที่ขาวๆผสมน้ำรส
ใช่ เออ
คูโคตไอ้ที่ว่าน้ำตาลในทางด่วนน่ะ โอ้งามเว้ยนี่ กินฟางตุยๆเลยเว้ย
แม่มันเป็นบาร์มัน
เออ
พ่อมันเป็นชาโลเล่ เดี๋ยวออกมาเป็นอีนี่
วัวเล็ก
แต่เห็นที่แรกแล้วอ่ะชอบ
แต่สวยอะเนาะวัวไอ้แม่น่ะสวยนะ อ๋อยายแห้งเขาซื้อมาตัวเดียวเนี่ยนะ
เลี้ยงตัวเดียวทั้งบ้านแล้วทีนี้แม่ชีเขาบอกว่า ให้เลิกเลี้ยงวัวเลี้ยงไม่ห้ามเลี้ยงวัว
เออ ก็เลยขาย
บอกขายตั้ง120,000ลดให้เขาแค่10,000เอง
ว้าว ทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะเหรอ
แม่เดียวแม่ที่อุ้มท้องอ่ะอุ้ม
อ๋อแม่ที่อุ้มท้องไอ้ลูกไอ้นั่นมันมาเกิดออกกับเรา
อีตัวนี้อยู่มันท้องอีตัวน้อยอยู่ ใช่
อ๋อนึกว่าทั้งลูกทั้งแม่
แต่โอ้ตั้งนานนะกว่าจะตัดสินใจ
ก็เท่ากับลูกทั้งแม่เนาะซื้อแม่อุ้มท้องอีก10,000ซื้อวัวอีก100,000
เออ จะ มาออกเป็นตัวเมียกับโอ้ พอคุ้มเลย
เออถ้าออกเป็นตัวเมียงวดนี้ก็คุ้มแล้ว
ใช่
แล้วควายมีกี่ตัวแล้วควาย
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แล้วไอ้ตัวแห่ๆอะไรที่สโนว์อะ
แต่หนูยังอยู่เนี่ยท้องจะออกอีกแล้วเนี่ย
เหรอ
อยู่บ้านยายหนูควายอยู่นู่น
ทำฟาร์มควายฟาร์มวัว ดื้อ
มันบอกน้ำใส่น้ำ
เลี้ยง น้ำใส่อ่างเว้ยมาแล้วเว้ยเท่า นี่เฮ้ยมันจะล่อวัวนะด้วยเนี่ย
ฮะ ไหนไม่ได้ใส่น้ำนานนั้นน่ะ
โอ้
น้ำนั่นไม่ได้
งามงามงาม
เดี๋ยวก็ตัดใส่ไว้ทางนี้
งาม ซื้องัวมา
น้ำมันก็
สองตัวแม่ลูก
ลงน้ำหมดดิฟางอ่ะ เอากินเนี่ยมันไม่เคยกินกันเลยเนาะ
แฟน โอเค ขอจบคลิปไปแค่นี้เลย
อาบน้ำกินน้ำ
พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ
เล่นได้ได้เอาแปรงมาให้